<laughs> อย่างนี้ก็ได้เว้ย แป๊บ ฉีกถุงก่อน อ่ะ มานี่มา อาหารเนี่ย เงอะ เงอะ <laughs> มึงไปเลียตรงนั้นเลยเหรอ ตรงนั้นเลยเหรอ เน้น ทำอย่างนั้นไม่ได้ เปล่า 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 โอ้ย สุดจัดประหลัดแมวกูจริงๆ มาเน้น มานี่มา มีอาหารเพิ่มนะ มา เน้น จบแล้ว มึงเลียพื้นเลยเหรอ มึงอร่อยจนเลียพื้นเลยเหรอ มานี่นะ เนี่ย อาหารแมวเนี่ย มา มา กูต้องให้กับปากมึงอย่างนี้ดิ <laughs> ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวกูต้องมานั่งถูพื้นให้มันอีกนะเนี่ย มาเดี๋ยวกูเห็นแมวเลียเฉย ไอ้ที่มึงจะเลีย มึงเดินไปเรื่อยเลยนิน กูต้องมานั่งถูพื้นจริงดิ เออ ได้ ได้เว้ย โอ้ย ตาย ตายเลยแมวกู ตาย คราวหลังกูใส่ถ้วยดีๆ ก็ได้วะ กูขี้เกียจมาทำความสะอาด มา อ่ะ แดกให้หมดอ่ะ เดี๋ยวกูให้เพิ่มเนี่ย แดกให้หมดไป เลียพื้นไป แม่ง มันไม่สะอาดเนี่ยเน้น เออ เลียพื้น เลียพื้น มา มา กูมีเพิ่มเนี่ยเน้น กินไหม แป๊บนึงนะ ใส่แม่งคงไม่เห็นแน่ๆ อ่ะ กูต้องให้ใกล้กับมันจริงๆดิ มา มึงเลียได้นี่ไม่ใช่มึงเอาไปเคี้ยว อยากได้อาหารแมวเลียพูดตามตรงอะ แต่แค่นี้กูแทบจะไม่มีแดกแล้วเนี่ย สัตว์เอ้ย แพงกว่าอาหารคนก็อาหารแมวนี่แหละสัตว์ ไม่ก็นี่นะ มาเหี้ยอะไรมือกู เออ อย่างนั้นแหละเน้น อย่างนั้นแหละ อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะมึงอะ เลียใหญ่เลย เอ๊ะ มันควรเป็นอาหารถุงนะ ไม่ใช่อาหารแมว มันอาหาร <laughs> เน้น เน้น แดก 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 ที่กูต้องเปิดไฟไม่ใช่หรอก แม่งเอ้ย กูขี้เกียจไปนั่งเปิดไฟบ้านเนี่ย ไอ้สัส กูเลซี่ชิบหายเนี่ย โอ้ยนะ แม่ เตรียมน้ำยาถูพื้นให้พร้อมเลย ลูกให้อาหารแมวอยู่ <laughs> มันกินดิ มันดูอร่อยเลยนะ กี่บาทอะแม่ เขาซื้อทุกวันกูแน่ กูอดตายแน่ เหรอ คราวหลังกูจะใส่ที่ถ้วยดีๆ เลย เอ้ย 4 อาทิตย์ กูมานั่งถ่ายแมวทำไมวะ <laughs> ดังดูแมว แป๊บ อ่ะ เน้น กินไหม เลีย จะได้ขนมแมวเลียอะ เออ ใกล้หมดแล้วเนี่ย กูตั้งพื้นให้เลยอะ ข้อมูลกูเต็มกูไม่แปลกใจเลย มา มา มาเนี่ย มา มา เน้น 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 มึงอร่อยเลยสิท่าเนี่ย อร่อยจริงมึงอะ อ่ะ กูว่าละ <laughs> ตายแล้วแมวกู แมวกูจริงดิ โอ้ยน่า เก่งกูไม่ใส่เนาะ สัตว์ ใช่ฮะ ถ่ายแม่งลุกลั่วอย่างเงี้ย เขียนเป็นนั่งเซ็ตฉากเหี้ยเลย เน้น อะไรคือการนั่งดูแมวแดกวะ ใช่ มึงก็ไม่แดกเนาะ ตรงนี้
สัตว์ หนูเอาไอ้ กับเพื่อนมาแล้ว
ฮะ
ไอ้ที่ว่าขีดไว้อะ
โอเค โอเค เดี๋ยวเรียก เดี๋ยวลูกยีเพื่อนมา
เสาร์อาทิตย์จะได้ตัด ครูให้ทำดอกไม้เลยใช่ไหม
ยังแม่ เดี๋ยวครูสอนทีนึง
อ่ะ สรุปแล้วก็เลยขอมาก่อนเนอะ
ทำดอกไม้ไปก่อนนะ เอาพูดตามตรง ทำตัวกีบไปก่อนนะ มาดูรูปเดี๋ยวมา เอ้ย ลูกอยากได้อาหารแมวเลียแม่ พูดตามตรงเนี่ย เออ จะให้นินเนี่ย
มีสองถุง
เออ ให้มันแดกอันที่ตกพื้นก่อน อีดอกเอ้ย ของเล่นแมวมั้งเนี่ย เฮ้ย เดน ไปถุง ไปถุง เลีย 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 เลียมัน เออ เออ เนี่ย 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 เออ มึงเลียไม่โดน อ้าว หนีไปเลย มันอิ่มแล้วน่ะ โอ้ย